สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอบ้านสวยโซนสารภี ดอนแก้วค่ะ เข้าเมืองสะดวกรวดเร็ว ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ เนื้อที่ ห้าสิบห้า ตารางวา ขายเพียง สองจุดสองเก้า ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก พร้อมโรงจอดรถค่ะ และของแถมอีกมากมาย เช่น แอร์ มุ้งลวด วางท่อกันปลวกรอบบ้าน ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ สนามหญ้า จอดรถได้สองคัน มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟค่ะ พิกัดบ้านท่ามะโอ ตำบลขัวมุง อำเภอสารภีค่ะ ห่างจากเซเว่นดอนแก้ว หนึ่ง กิโลเมตร ตลาดน้ำโทง สอง กิโลเมตร การไฟฟ้าสารภี ห้า กิโลเมตร บ้านถวาย หก กิโลเมตร วงแหวนรอบสาม เจ็ด กิโลเมตรค่ะ เข้าออกได้หลายทางค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมบ้านล่วงหน้าได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ บริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ ทางเรายินดีบริการพาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ